สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแปลงบูชเป็นลูกปืนของพัดลม Sharp กันค่ะ ขนาด สิบหก นิ้ว งัดฝาครอบบูชออกก่อนเลยนะคะ เราก็จะไปเจอบูชดึงมันออกให้หมดค่ะ ผ้าซับน้ำมันนี่เราไม่ใช้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นลูกปืนไปเลยค่ะ เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ เราจะใช้เป็นยางขาวนะคะ ตอนนี้อะไหล่เดิมเราก็จะใส่ถุงคืนลูกค้าค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ ถ้าใครใส่แบบนี้แล้วมันแน่นใส่ไม่ได้นะคะ แนะนำให้เอาลูกปืนออกก่อนค่ะ เราจะใส่ยางรองลงไปก่อนนะคะ มันจะพอดีเลยค่ะ แล้วก็ใส่ลูกปืนลงไปที่หลังค่ะ ค่อยๆกด ใช้มือกดก็ลงไปแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้ว อีกฝั่งหนึ่งทำเหมือนกันค่ะ ใส่ยางลงไปก่อนนะคะ จากนั้นเราก็กดลูกปืนลงไปค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยก็จะได้เป็นแบบนี้เลย แปลงจากบูชเป็นลูกปืนเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเริ่มประกอบมอเตอร์มาเลยค่ะ เอาแคปออกสายฝั่งนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ทุ่นมันลงไปค่ะ ดูระยะให้มันพอดีกับสเตเตอร์นะคะ ตัวทุ่น เรามีแหวนตั้งระยะไปให้แล้ว ถ้าไม่พอดีก็ใส่เพิ่มได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ทำการยึดน็อตสองฝั่งนะคะ ลองหมุนดูค่ะ เวลาเรายึดน็อตเสร็จแล้วเราก็ต้องลองหมุนแกนดูด้วยนะคะ เผื่อมันจะติดขัดอะไร ตัวนี้ไม่มีปัญหานะคะ เราก็ยึดน็อตสี่ตัวไปได้เลยค่ะ หมุนดูอีกรอบนะคะ หมุนลื่นมากเลยค่ะ จากนั้นเราจะไปใส่เฟืองส่ายค่ะ ตรงนี้จะมีน็อตยึดนะคะ ยึดลงไปเลย ยึดสายไฟเข้ากับเฟืองส่ายค่ะ แล้วก็ยึดเฟืองส่ายเข้ากับหัวกะโหลกอีกหนึ่งตัวค่ะ แล้วก็สองตัวค่ะ ยึดลงไปเลย เสร็จเรียบร้อยประกอบแคปค่ะ แคปหรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่า capacitor ค่ะ พัดลมใครออกตัวไม่ได้หมุนไม่แรงก็ลองเปลี่ยนตัวนี้ดูนะคะ เมื่อเราประกอบตัวมอเตอร์เสร็จเรียบร้อยเราก็จับตั้งขึ้นค่ะ เราจะไปประกอบก้านเฟืองส่ายตรงนี้ กดลงไปมันจะมีล็อกอยู่ค่ะ จากนั้นเราก็จะยึดน็อตหนึ่งตัวนะคะ ขันยึดลงไปเลย เดี๋ยวก่อนจะใส่ใบเราจะไปเสียบปลั๊กลอง test ดูก่อนค่ะ เปิดดูนะคะ แล้วก็กดสายดูค่ะ ใช้งานได้แล้วค่ะ หมุนลื่นดีเลยค่ะ นี่นะคะ ลองกดเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เรียบร้อยแล้วเราก็คว่ำหน้าลงแบบนี้ค่ะ เราจะไปใส่สลักล็อกแกนกันนะคะ สลักล็อกแกนตัวนี้มันไม่ได้แน่นมากนะคะ ค่อยๆตอกลงไปค่ะ ไม่ต้องตอกแรงนะคะ เนี่ยค่ะ ตอกลงไปเลย ให้มันอยู่ระหว่างกลางพอดีค่ะ เรียบร้อยแล้ว หมุนดูลื่นมากเลยนะคะเนี่ย เปลี่ยนแปลงจากบูชเป็นลูกปืนไปค่ะ ใส่หน้ากากหน้านะคะ หน้ากากหน้าใครพังแล้วก็มีอะไหล่จำหน่ายค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปประกอบฝาครอบด้านท้ายเลยค่ะ ใส่ให้ตรงล็อกมันนะคะ แล้วก็ยึดน็อตด้านหลังหนึ่งตัว เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปประกอบใบพัดกันค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเราเปลี่ยนใบใหม่ด้วยเลยค่ะ ใบของแท้เลยนะคะเนี่ย ใส่ตะแกรงหลังค่ะ หมุนล็อกตะแกรงให้แน่นนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ใบลงไป ใส่ตัวล็อกใบค่ะ จากนั้นก็ใส่ฝาครอบด้านหน้านะคะ ลองหมุนดู ใส่ฝาครอบด้านหน้าลงไปค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นะลองเปิดดูค่ะ เทสดูนะ ใบเก่าใส่ใบอะไรมาก็ไม่รู้ค่ะ ไอ้ใบเขียวๆนั่นน่ะ ไม่ใช่ของมันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็แปลงบูชเป็นลูกปืนค่ะ แล้วก็ใส่ใบใหม่ไปด้วย เปลี่ยนแคปไปด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับการแปลงจากบูชเป็นลูกปืนของพัดลม Sharp ขนาด สิบหก นิ้วค่ะ ขนาด สิบแปด นิ้วเราก็มีจำหน่ายนะคะ มีทั้งสองไซส์เลยค่ะ ลูกปืนยี่ห้อฮาตาริมิตซูแล้วก็มีหมดเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ